วิกฤตพลังงานเกิดขึ้นทั้งในระดับโลก ระดับประเทศ ไปจนถึงระดับสังคม ส่งผลกระทบในหลายด้าน วิกฤตพลังงานของไทยในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา กระทรวงพลังงานระบุว่าจะเกิดปัญหาไฟฟ้าขาดแคลน เนื่องจากพม่าจะหยุดส่งก๊าซเพื่อซ่อมบำรุงแท่นขุดเจาะ และในช่วงเวลาเดียวกันนี้ ท่อก๊าซไทยมาเลเซียก็จะปิดซ่อมแซมเช่นกัน ผลจากการหยุดส่งก๊าซทั้งสองแหล่ง จะทำให้กำลังผลิตไฟฟ้าหายไปประมาณ 6,000 เมกะวัตต์ เหลือกำลังผลิตไฟฟ้าสำรองเพียง 2% เกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางถึงทางออก และแนวทางการจัดการ ระบบพลังงานไฟฟ้าของไทยกำลังอยู่ในภาวะไม่มั่นคง เพราะประเทศไทยพึ่งพาก๊าซธรรมชาติมากเกินไป อาจนำไปสู่ทางออกที่น่าวิตกไปกว่านั้น คือการกระจายความเสี่ยงด้านเชื้อเพลิง โดยการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเพิ่มขึ้น และอาจนำไปสู่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในอนาคต ขณะที่ประเทศไทยมีศักยภาพในการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน ทั้งในรูปแบบของพลังงานชีวมวล ก๊าซชีวภาพ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ พลังงานลม และพลังงานจากขยะ ซึ่งสามารถนำมาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า พลังงานความร้อน และน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพ แต่ปัจจุบัน ประเทศไทยมีการใช้พลังงานหมุนเวียนประมาณ10%ของพลังงานทั้งหมดเท่านั้น กระทรวงพลังงานได้กำหนดแผนพัฒนาพลังงานทดแทน 15 ปี โดยมีเป้าหมายว่าในปีพุทธศักราช 2564 ประเทศไทยจะมีการใช้พลังงานหมุนเวียนไม่น้อยกว่า25%ของการใช้พลังงานทั้งหมด แยกเป็นพลังงานไฟฟ้า 9,201 เมกะวัตต์ พลังงานความร้อน 9,335 พันตัน เทียบเท่าน้ำมันดิบ น้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพ 40 ล้านลิตรต่อวัน หากสามารถดำเนินการได้ตามแผน จะช่วยลดการนำเข้าพลังงานได้มากกว่า 574,000 ล้านบาทต่อปี ขณะเดียวกันก็สามารถส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในภาคเอกชนได้มากกว่า 442,000 ล้านบาท เกิดการจ้างงานในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องมากกว่า 40,000 อัตรา นอกจากนี้ยังสามารถลดภาระการลงทุนของภาครัฐในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิง ฟอสซิล มากกว่า 3,800 เมกะวัตต์ คิดเป็นมูลค่าการลงทุนไม่น้อยกว่า 100,000 ล้านบาท และยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 76 ล้านตันต่อปีในปีพุทธศักราช 2564 มีความเป็นไปได้ที่พลังสร้างสรรค์ร่วมกันของทุกภาคส่วนที่จะปฏิรูประบบพลังงาน จากการรวมศูนย์ตัดสินใจมาเป็นการกระจายอำนาจการตัดสินใจ และการเสริมพลังอำนาจร่วมกันของทั้งท้องถิ่น ชุมชน ภาคประชาสังคม ภาครัฐ และภาคเอกชน สมัชชาปฏิรูประดับชาติครั้งที่ 3 พุทธศักราช 2556 จึงมีข้อเสนอ จัดทำระบบฐานข้อมูลพลังงานหมุนเวียนที่สอดคล้องกับสภาพการใช้งานจริงในปัจจุบัน และเอื้อต่อการวางแผน การกำหนดนโยบาย และการกำกับดูแลการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนในอนาคต จัดตั้งระบบการวางแผนพลังงานหมุนเวียนแบบมีส่วนร่วมที่สอดคล้องกันนับแต่ระดับชาติ ภาค จังหวัด และท้องถิ่น โดยตั้งกองทุนวิจัยและพัฒนาพลังงานหมุนเวียนในแต่ละจังหวัด พัฒนาระบบรับซื้อพลังงานหมุนเวียน และระบบการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่ให้ความสำคัญกับพลังงานหมุนเวียนเป็นลำดับแรก พัฒนาระบบ กลไก และองค์กรเชิงนโยบาย เพื่อลดทอนความซ้ำซ้อน และสับสนในกระบวนการตัดสินใจเชิงนโยบาย และหลีกเลี่ยง ป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนที่อาจเกิดขึ้น จากการดำเนินนโยบายและมาตรการต่างๆ รวมถึงออกแบบกลไกการตัดสินใจ ในการพัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนที่ชัดเจนโปร่งใส และนำไปบังคับใช้เพื่อเป็นหลักประกันในการใช้สิทธิ์ของทุกภาคส่วนด้วย ยกร่างพระราชบัญญัติสนับสนุนพลังงานหมุนเวียน โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆในสังคม รวมถึงพรรคการเมืองต่างๆ จนเป็นที่ยอมรับร่วมกัน และนี่คือคำตอบของการขับเคลื่อนการปฏิรูประบบพลังงานหมุนเวียน สิทธิการเข้าถึงและความเป็นธรรม เพื่อการพัฒนาพลังงานอย่างยั่งยืน